โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง Peach FF นะครับผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับ สอนสาระไม่มีนะผมก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับ จุดซ่อนตัวในเกม Free Fire นะครับผมก็แต่ละจุดที่ผมคัดมาเนี่ยเป็นจุดที่แบบว่าผมทำบ่อยมากคุณผู้ชมแบบว่าเวลาลงแรงเนี่ยเราจะทำแบบ จุดไว้แอบคนเอาปืนเข้าไปได้เอาปืนขึ้นไม่ได้แบบดักยิงคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจุดพวกนี้คือผมทำมาบ่อยแหละนะก็คือทำแบบเวลาผมลงแรงก็คือทำบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับ ก่อนที่คุณจะไปดูจุดที่ผมนำมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดที่ 1 กันเลยดีกว่าครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับจุดแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ เป็นบ้าน 3 ชั้นนะครับ ที่อยู่ตรงเขต เมืองบาซิเลียนะครับผมก็ให้เรามาที่ท้าย บาซิเลียนะก็อยู่ใกล้ๆสะพานนะครับ ให้เรานะครับขึ้นไปบนบ้านนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปนะครับ เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปจบที่ ชั้นที่ 3นะครับคุณผู้ชมให้เรากระโดด ค่อยๆกระโดดออกจากหน้าต่างนะแล้วก็นั่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับอันนี้เป็นเหมือนบักเข้าไปนะใช้วอล1ลูกนะคุณผู้ชมเราก็ตั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะครับลองตกเลยนะอันนี้คุณผู้ชมเราต้องขึ้นดีๆเลย เราต้องเข้าดีๆนะครับโอ้โหคุณผู้ชมพูดไม่ทันขาดคำตกแล้วอะดูดิโอเคครับแล้วก็ค่อยๆเข้ามานะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราก็นั่งครับแล้วก็ค่อยคลานออกไปนี่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบั๊กนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราแบบเอาดีๆคือไม่โดนแบนนะบั๊กนี้ผมทำหลายรอบแล้วนะครับคุณผู้ชม บั๊กนี้ไม่โดนแบนแน่นอนนะครับ แต่เรายิงทะลุออกไปข้างนอกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยิงขอบๆเนี่ยมันไม่ได้นะโอเค แต่ถ้าเกิดเราแบบ อยู่ข้างในนี้คือแบบว่าเนียนมากนะคุณผู้ชม ก็แบบว่าถ้าเอาดีๆนะครับ คือจุดนี้ผมบอกเลยว่าเนียนมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าคนข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นเรานะครับ ว่าเราอยู่ข้างในนี่คือแบบว่าจุดนี้ผมยืนหนึ่งแล้วแบบโคตรเนียนคุณผู้ชมแบบว่าถ้าเกิดใครเอาไปใช้นี่โคตรดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ 2 กันนะครับผมก็จุดนี้ก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะครับ ก็คือ ตรงจุดนี้นี่ก็อยู่ตรงเมือง ทุ่งหญ้านะครับผมก็ อยู่ตรงเขตทุ่งหญ้าทุกส่วนนะครับ ก็คือ จะเป็นรถข้างหลังนี่นะครับผมข้างหลังของผมนะครับ สามารถทำได้ทุกคันนะครับผมให้เรานะครับวิ่งมาท้ายรถนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนรถนะครับหลังรถเลยนี่เสร็จแล้วเราก็มาท้ายรถนะแล้วก็นอนนะคุณผู้ชมกดนอนไว้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราสามารถแอบได้นะศัตรูก็คือถ้าเกิดเอาดีๆวิ่งผ่านมา คือแบบคุณผู้ชมมันไม่มีใครมาสังเกตเราได้ทุกคันหรอก มันไม่มีใครวิ่งมาเช็คหรอกว่ามี คนอยู่หรือเปล่าทุกคันนะคือรถมันมีในนี้หลายคันมากนะคุณผู้ชมรถแบบนี้คือทำได้ทุกที่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่3แล้วนะครับก็จุดนี้ผมบอกเลยว่าสามารถเอาปืนขึ้นไปได้นะครับคุณผู้ชมแบบว่า อย่างแจ่มอะคุณผู้ชมครับแบบว่าสุดยอด คือบั๊กนี้ไม่เรียกว่าบั๊กคุณผู้ชมมันเรียกว่าปีนขึ้นไปนะก็คืออันนี้ใช้ไอวอลอย่างน้อย2ลูกนะครับก็ให้เรามาข้างบนนี้นะครับแล้วก็ต้องเล็งดีๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องเป๊ะเลยถ้าเกิดเราวางไม่เป๊ะเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้แค่นั้นแหละคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราขึ้นไม่ได้แค่นั้นเราต้องไปหาไอวอลใหม่นะครับหรือว่าขึ้นไม่ได้อีกเลยนะโอเคเราก็ต้องกะระยะดีๆนะครับคุณผู้ชมในการวางไอวอลนะครับ อันนี้ต้องเล็งนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเล็งนะ เดี๋ยวเอาตรงไหนดีคุณผู้ชม เอาสัก ใกล้ๆแล้วกันเอาประมาณตรง นี้หน่อยคุณผู้ชม เอาตรงนี้ ตั้ง1ลูกครับแล้วก็ข้างบนอีก1อันนะครับ แล้วก็ตั้งไปครับเอาตรงนี้ นี่โอเคแล้วเราก็ขึ้นไปนะคุณผู้ชมพยายามขึ้นให้ได้นะครับ ถ้าเกิดเสียงมันดีเลยนี่ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ผมอัดหลายรอบมากโอเค เสียงมันอาจจะดีเลยนิดหนึ่งนะอันนี้คือแบบภาพไปก่อนเสียงหรือเสียงไปก่อนภาพนี่แหละคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดขึ้นไปนะครับ โอเคเราก็โดดขึ้นมาแล้วแหละคุณผู้ชมเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆกระโดดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตกโอเคขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคคุณผู้ชมข้างล่างมีคนด้วยนะครับโอเคเราดักยิงคนคุณผู้ชม เจ็บ หลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับ1ตัววิ่งมาให้ผมขอถอดสเก็ตบอร์ดก่อน เก็บมาก็ได้โอเคเดี๋ยวผมกดยิงตะขบไม่ได้ข้างล่างคุณผู้ชมเล็งยิงหัวดีกว่าโอ้โหวิ่งมานี่แล้วคุณผู้ชม เอาไงดี อยู่ข้างล่างแน่เลยคุณผู้ชม มันวิ่งหนีใครคุณผู้ชม ฝั่งเอ้ยฝั่งมันมีคนคุณผู้ชม เดี๋ยวผมต้องนอนใช่ปะ ฝั่งนู้นนั่นไงคุณผู้ชมยิง โอ้โหลากไม่ขึ้นคุณผู้ชมติดโอ้โหวางบังไอ้วอลแล้วอ่ะคุณผู้ชม ยิงไม่โดนครับทำไงดีเจาะนี่เจ็บแล้วน่ะเจ็บแล้วน่ะจะตายนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เจาะยิง ยิงโหไม่โดนคุณผู้ชม ไหนๆรอโผล่ ตะคบ แตกครับคุณผู้ชม แต่ไม่เข้าหัวนะโอ้โหอัดตัวเน้นๆเลยโอ้โห อายจัด คุณผู้ชม โอ้ยข้างล่างมาอีกตัวนึงนะคุณผู้ชมตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมโดดไปข้างล่างดีกว่าคุณผู้ชมแล้วเขาไปรอยิงข้างล่างไม่งั้นผมยิงไม่ถึงนะครับ ตัวไปดีกว่านี่เดี๋ยวคอยดูก็ลงตามมาคุณผู้ชม เดี๋ยวพันยาก่อน ไม่น่าไหว คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชม ลูดโอ้โหหัวแตกครับ อ้าว ชิวๆอะครับแบบว่า สุดยอดแล้วครับ ก็อยู่ดีก็ได้2คิวคุณผู้ชมดู โอเคครับสำหรับจุดนี้ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเกิดใครจะทำก็ลองมาทำกันได้นะครับ เกมนี้ อันนี้มันไม่ใช่แบบบั๊กแบบเสียหายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เท่าไหร่แล้วคุณผู้ชม 4 ใช่ไหม โอเค ก็จุดนี้คือเราต้องอยู่บนเครื่องนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดิ่งลงมาคุณผู้ชม กระโดดจากเครื่องบินนะครับ แล้วก็เล็งดีๆนะคุณผู้ชม อันนี้ต้องแบบแม่นๆหน่อย ไม่ต้องแม่นมากหรอกคุณผู้ชม มันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับจุดนี้ อันนี้บอกเลยว่าจุดนี้นี่ ทุกคนน่าจะเคยทำกันนะ นี่ก็ อย่างมันอะเมื่อก่อนมันแบบไม่ใช่เป็นปล่องนี้ไง มันจะเป็นแบบพื้นเลยใช่ป่ะ โอเค แล้วเราก็ค่อยๆลงนะครับคุณผู้ชม ต้องอยู่ข้างบนนิ่งๆไว้ โอเค นี่ครับ เราขึ้นไม่ได้ข้างบนนะครับ แล้วสิ่งที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเอามานะก็คือ ที่เรียก airdrop นะ อันนี้คือแบบเราอยู่ข้างบนได้แบบยันจบเกม ถ้าเกิดแบบวงแบบเป็นใจมาอยู่ตรงเราอย่างเงี้ย คือแบบว่า โอ้สุดยอดอะแบบว่าลงแรงแล้ววงเต็มใจแบบมาทางเราอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ถือว่าแบบว่าสุดนะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงเขตวิมาสกินะครับผม ก็ตอนนี้วิ่งไปได้รอบๆแหละ คือที่ผมให้คุณผู้ชมเอาเป็น airdrop มาคือเอาไว้แบบเรียกปืนมาเงี้ย นะครับผม แบบได้ AW ก็เล็งยิงคนข้างล่างได้อย่างสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับจุด ต่อมาที่ผมจะพามานะครับก็คือเป็นจุด ที่อยู่ใกล้ๆกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือต้องลงมาจากเครื่องบินเช่นกันนะครับ แล้วก็ต้องเอาเป็น airdrop มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเราต้อง เล็งดีๆนะครับทุกคน อันนี้คือแบบอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็เนียนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเราก็ลงมาตรง ป้ายโฆษณานะครับคุณผู้ชม อันนี้คือแบบว่าเอาแบบสายเก็บแรงจริงๆ แบบว่าไม่ต้องแบบวิ่งไปเก็บปืนบวกต้นเกมอะไรเงี้ย คือแบบเรานอนตรงนั้นแหละคุณผู้ชม นอนบนป้ายนี่แหละ รอวงนะครับ ถึงจะแบบเดินเกมต่อนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ แล้วเราก็นอนอยู่ข้างบนเนี่ยครับคุณผู้ชม อันนี้คือที่ผมคัดมานี่ยังไม่หมดนะคุณผู้ชม ยังมีอีกหลายที่นะครับ ที่ยังอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันนะครับ โอเค สำหรับจุดนี้ความที่แบบ ไม่มีตรงไหนยิงเราได้นะ แต่เราต้องนอนนะคุณผู้ชม ไม่งั้นเราโดนยิงตายนะ ผมบอกเลยว่าจุดนี้นี่ easy ครับ แบบว่านอนชิวๆคุณผู้ชม แบบคนเดินผ่านนี่แบบ โอ้โห ดูแบบชิวๆเลย ดูแบบถ่ายทอดสดยิงกันแบบข้างล่างอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดสุดท้ายกันเลยนะครับผม จุดนี้คือบอกว่าใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมครับสำหรับจุดสุดท้ายนะก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่เครื่องยิงนะครับ ตรงนี้เลยก็เป็นเครื่องยิงทางไปหอดูดาวนะครับผมให้เราขึ้นไปบนเครื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นก็ เล็งไปตรง ครึ่งระหว่างของ ต้นไม้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ ยิงไปเลยนะครับผมเล็งดีๆ แล้วก็ยิงเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ยิงมานะครับผม เราก็จะมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่จบนะคุณผู้ชมเราต้องลงมาตรงนี้ก่อน นี่ครับ นี่ แล้วเราก็ มาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือสามารถอยู่ได้นะครับ โอเค สำหรับจุดก็จะคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ นะถ้าเกิดคุณผู้ชม อยากจะมาทำนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับจุดที่ผมพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้ทำกันในวันนี้แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้ต้องถึง20ไลค์นะคุณผู้ชมครับและถ้าเกิดใครยังไม่ได้ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากผมแล้วก็คลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมก็เวลาผมอัพคลิปเนี่ยคลิปจะได้แจ้งเตือนในมือถือของคุณนะครับหรือว่าโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตทุกคนนะครับผมก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม